สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อเบิดสุภูสุคนมื้อนี้ก็มาที่สวรรณเขตพี่น้องมาทางเฮือนน้องละตีน้องทงพี่อุศอกอุสาพี่ลาพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้มานี่ก็ห้าห้า ห้าหกเดือนแล้วนะก็เลยมาเป็นครั้งแรกในรอบสี่ห้าหกเดือนที่มาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยหลังจากได้ตั้งช่องให้ทิศทงแล้วก็บ่ได้มาไกลน้องเพิ่นเลยมีแต่ทางอ้ายลาวสตูดิโอแล้วมาเฮ็ดต่อให้สานภารกิจต่อแล้วก็มื้อนี้ว่าสิมาหาน้องทงพร้อมแหละแต่ว่ายังบ่เจอน้องอยู่เจอแต่พี่อุตสาว่าซั่นซะเนาะแต่ว่าเฮามากับทีมงานเฮาหลายคน ทีมงาน นี่ก็ ขี่รถขี่รถจักรล้วนพี่น้องโอเคไป โอเคพ่อแม่พี่น้องนี่ก็หลายคนมามื้อนี้นำกันเนาะ โอ้ยผู้ที่ทำอิฐนี่ก็ไอ้แก๊กนี่
อ่าสบายดี
สวัสดีไอ้แก๊ก อืมมาแต่โดนละบ่นี่
ขาก็มาฮอด
โอ้นานมาเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
โอ้ดีแล้ว นี่ตัวนี้ให้ไล่เลยผู้นี้ บ่าวแอ
สบายดีทิศโอ
หายหน้าหายตาไปไสมา
โอ้ทิศโอ ไอ้ข้าเวียกอยู่เฮือนเจ้าซาน
เวียกหยังเวียกก็ต้องมีแบบว่า
หลายโตคนเดียวบัดนี้นะ
ฮะ ฮะ
โตคนเดียวมันก็เลยอั่น อยู่เฮือนเจ้าซานในเวียกช่วยพ่อช่วยแม่นะเอ้ยเฮ็ดช่วยแม่แม่ก็บ่มีอั่นบ่มีผัวเฮ็ดช่วยหั้นนะ
อ๋อ บ่มีผัวเฮ็ดช่อย
เออ
ผัวแล้วไปไส
บ่มี
ผัวแล้วป้าล่ะ
ปะแล้ว
เอา คือว่านั่นเฮ้ย
ผัวเราไปการก็บ่ค่อยนั่น
ไปก้านบ่
ไปการไปการ
ก้านหยังก้านอึ่งบ่ บ่หยอกบ่หยอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตัดออกปิดมันตัดอะไร เอ๊ะบ่บอยทิดบอย
สบายดี
เนี่ยนี่มันก็ยังมาถ่ายเอาเนาะบักหา
วิอย่าเว้านะเพื่อนมัน จีนั่นเอาไว้ไว้แอคชั่น
ก็ว่ามันเป็นการเป็นงานเนี่ยนะโว้
สบายด
บ่บีอยมันจะใช้เจ้า
หืม
มานำกันก็ยังเว้า
มานำกันนี่แล้ว
แม่นบ่
โดย
โอเคโอเค
<laughs>
ทิดสีจันทร์พอแฝดน้อยพี่น้อง
สบายดี ฝากช่องน้ำบ่าวโอลิเด้อ
มือ ฝากช่องบ่
แม่นช่องพอไฟน้อยเนาะ
อ๋อบ่เอาข่อยบ่เอา
ถ่ายคลิปหรือว่ามันนี่กล้องนี่
เอาลีเด้ข่อยถ่ายลีเด้ข่อยข่อยบ่ได้ชอนะ
ไปตัดตรงไหนตัดตรงไหน
มันสิตัดเลียว คนแบบ เอฟ ซี ชอบความเลียว ไปไปถ่ายคลิปนะ
ไป
ถ่ายคลิปน้องอุตสาเอ้ยบ่แม่นน้องอุตสาติ
น้องน้ำกล้องเนาะ
โอ้ยเบาแอเจ้าได้ยังกันน่ะนะ
ขากูคือดัดหลายตา
ของของของไผอันนี้
ฮะ ของบ่บอย
โอ้แล้วซื้อใหม่บ่
แมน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 
งามบ่
งามงาม
เจ้าอยากได้บ่นี่
อยากได้อยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยค่ะบ่มีเงินซื้อคือเขา
อืม
สามกล่องพี่น้องเอ้ย
ถามแล้วดูเราเอาเงินมาได้ใช้ถามถามแล้วดู
หมื่นปลายวะ หมื่นปลาย หมื่นไทยนะ
นั่นแหละจะมาเอา
หมื่นแปดบ่
หมื่น
หมื่น
สี่หมื่นห้าห้า
หมื่นสี่
หมื่นหมื่นห้าห้าร้อย
ร้อย
อ่า
อ๋อตัวเพลง
เกือบ
ขายหัว
เลยเนาะ
สิบล้านแล้วพี่น้อง
ขายหัวขายควายแล้วมาซื้อเนาะ
เนาะ
ไปกู้เขามา
โอ้โห
กู้ไผ
กู้ท่านกู้บาที่จัน
ว่าจำตากเสือเลยหากู้หันกู้นี่ ไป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 
ขาว
บ่ให้ลองกองกัน
บ่บอยบ่มีเงินนะต้อง
นี่โดยมาแต่มาแต่ไสน่ะ
อืมสาวราตรีพี่น้อง
เอาเขาได้เขาโฮมก่อนเขาโฮมก่อนเนาะ
สวัสดีอ่ะ
แดดแดดเด้อตัวนี้นะ
สบายดีสบายดีบ่เจอกันหลายปีอีกหลายปีแม่น
เอาโฮมก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้แต่คือหน้าขาวแท้เนาะมื้อนี้
ทาแป้งเลยนะ
ทา
ทาแป้งบ่
ขาว
แป้งโอ
เลย
้
เอ้าปีงคือจับคิ้วเจ้านะเว้าหยอกพี่น้องที่ที่จริงน้องเพิ่นแต้มคิ้วนะให้คมกว่าเก่าเนาะ
แม่น
นั่นบ่อย่าหัวอย่าหัวติ
เจ้ามาเห็นน้องราตรีเพิ่นบัดนี้เป็นจั่งใด
เพิ่นงามขึ้นก็ว่าได้เนาะ
งามขึ้นเนาะ
แม่นอีกอย่างน้องเพิ่นก็ใหญ่กว่าเก่าว่าท่านจ้ะ
แม่น
ใหญ่อันนี้บ่แม่นได้ว่านั่นน่ะใหญ่แบบนิสัยใจคอ
โอ้แม่น
ด้วยบุคลิกท่าทางแต่กี้เว้ายังหัวเว้ายังหัวน้องเพิ่นเนาะเห็นบ่เ
แม่น
โดย
อ้าคือเห็นเฮ็ดช่อง YouTube บ่ได้ถ่ายคลิปลงบ่
โดยเฮ็ด อ่ามื้อนี้ยังบ่ทันถ่ายเพราะว่าว่าสิมาล้างรถ
โอ
สิล้างรถบ่สิ้ถ่ายล้างรถบ่
โดย ก็ว่าสิถ่ายอยู่
วิวแตกตับๆบ่ถ่ายล้างรถให้ถ่ายล้างรถนำหน่อยเด้อ
โดย
พูดได้
เด้อเด้อเอ้าสิไปแล้วบ่นี่
อ้ายคือบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยมาพี่บ่
แม่นอ้ายบ่ได้
อืม
บ่ได้ค่อยมาเพราะว่าถ้าเจ้าเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็บ่ได้ค่อยมาแต่เจ้าบ่เอิ้นเนาะกันเอิ้นมาถ่ายคลิปนำกันแน่กัน
สิมาอยู่เนาะ
มาจวดๆแล้วแหละ
แม่น
นะ
มาได้
มาได้เนาะ
มาได้บ่
โดย
ไปถ่ายคลิปเห็นไปถ่ายคลิปกับทางด้านสาวอุทัยเนาะหมู่กันบ่
เป็นหมู่กัน
โอ
เสี่ยวกัน้
เป็นเสี่ยวเป็นหมู่
อืม
เป็นได้เบิด
เป็นเสี่ยวกัน
เป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันเพิ่นก็
แม่น
โดย
ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้หน่อมันนำกันเรื่อยเนาะ
แม่นแบบไปหาอยู่หากิน
แม่นหาอยู่หากิน
มื้อนี้ก็ว่าสิไปหาเห็ดแต่ก็บ่ได้ไปซ้ำสวยเลย
มันออกบ่เฮ็ดอีช่างน่ะ
เห็ดปวกอิหยังนี่แหละเห็ดเผิ้ง
อื
เคยได้
ม
ได้
โอ
ไปทาง้เรือนใหม่พู้นแหละ
อืมไปทางเรือนใหม่
ทางเฮือนเจ้าพุ่นเนาะ
โดย
โอ้แม่นแท้ทางนั้นมันป่าดง
มื้อหน้าเราไปบ่
มื้อน่ะ
แม่นเรามาสู่น้องราตรีพาไป
แม่นบ่สิเห็นเฮ็ดว่าถ้ามาเอาบัดแล้วหามาได้นะ
เนาะ
อันนั้นเอาโอเคล่ะขอบใจเด้อล่ะเด้อ
<laughs> อ่า
โดยบ่เป็นหยัง
เด้อเด้อเด้อ
เข้าไปหาไอ้สาเพิ่นบ่
แม่นมันเล่นน้ำเพิ่นบ่ได้มาแต่ดนๆเลย
แม่น
โดย
ตั้งแต่เพิ่นเริ่มเฮ็ดเฮือนแล้วก็บ่ได้มาเลย
<laughs>
กินฮอดอยู่เนาะ
เพิ่นเพิ่นเก็บถ่าน
เนาะ
กินฮอดน้องราตรีอยู่ได้
โอ้
คือคนเคยมาหาเล่นน้ำมาเด้
โดยโดย
โอเคเอาโอเคล่ะโอเค
โอเคเนาะ
อืมโดยโดยสบายดี
อ่า โดย
เออโอเคพี่น้องเนาะก็คือ
โอเคพี่น้องอ่าไปหาทางเอื้อยเกษา
เอ้า
และ
พี่เกษาบ่
แม่น
เหมือนอุสาบ่
อุตส่าห์บ่
จักน่าจะเป็นพี่เกษา
พี่เกษา
กับไอ้สมบัติ
แม่นพี่น้องครับผมกำลังเฮ็ด
เก็บท่าน
อิหยังอยู่เก็บถ่านเนาะพี่น้องครับผม
อืม อืมเอาบ่
ตากแดดอยู่เด้พี่น้องเอ้ยสบายดีได้เด้อ
สบายดีอ้ายสบายดีเอ้ย
สบายดีสบายดีเด้อเอ้ยเด้ออ่า
เก็บทานบ่นี่
โดย
โอ้เห็นอยู่กับถามเนาะเบาเลยกันเนาะ
เอ้ยโอ้โหอันนี้เฮาแต่เช้าพุ่นบ่เฮ็ดแต่เช้าพุ่นบ่
โดย
โอ้พอดมื้อเช้านี่เนาะ
คนเศร้านี่แหละ
โอ้ได้จักสอบแล้วฮะได้กระสอบแล้ว
อ๋อ
น่าก็ได้แปดกระเป๋า
โอ้แปดกระเป๋า
แปด
โดย
แปดกระเป๋า
โอ้
กิน
กระเป๋านี่จะเป็นกระเป๋าปูนเนาะ
เป๋าปูน
โดย ตั้งแต่เท่เฮือนพู้นแหละ
โอ
โอ้เก็บ้ไว้เนาะ
เก็บไว้
สิไม่ใช่ทานที่นี่แหละเนาะ
โดย
โอ้เฮือนชานลานแป้นแล้วเบิ่นละเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้บ่ได้เข้ามาจอดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ก็เลยมื้อนี้มากับพ่อแพทย์น้อยก็เลยเลยเข้ามาเลยเนาะ
โดยแม่นแม่น
อ่า
มาเยี่ยมมายามเลยเนาะ
แม่น
มาทักทายเพิ่นว่าเป็นจั่งใดชีวิตการเป็นอยู่
เอาขายชอบเท่าไหร่นี่เอ้ยหรือไว้ดังบ่
กะหัวมันเนี่ยก็เอาเอาเมื่อไว้ดังน้ำแน่
อืม
ขายน้ำแน่
ชอบเท่าไหร่อันเจ้าขายนี่
บ่แพงดอกเศร้าหาพัน
สาวหาพัน
สอบยี่สิบห้าพัน
โดย
ก็โอเคได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
สาวหาพันเนาะ
แม่นถือว่าโอเคอยู่เดะ
แม่น
โดย
เพราะว่าอยู่ในเมืองแน่เนาะก็เลยได้ขายได้ราคาสูงแน่
แม่น แม่นแถวบ้านเรายี่สิบสองพัน
บ้านก่อยนะสิบหกพัน
สิบหกพัน
แม่นก็เรียก
มาเห็ดนี่แหละพอได้เสียค่าไฟให้เพิ่น
โอ
เอ้ อ
แม่น
ส่งบนเดียววันนี่ก็ได้
เราเอาไม้อยู่ไสเอ่ยมาเฮ็ดอยู่นี่
ซื้อเอา
โอ้
ซื้อเอาก็โลหนึ่งเจ็ดสิบ
เพิ่นแก่มาส่งบ่
โดย
โอ้
ซื้อเองแน่ตัดเอาเองแน่
โดยโดยโดย
อืม
พี่น้องมาเบิ่งทางอ้ายสมบัติเพิ่นใส่กระสอบอยู่
อืม เหยียบมันท่านแล้วแตกแล้วใหม่ได้โอ้แต่เด้พี่น้องเพิ่นก็
สอบทาน นี่สองสี่หก
เฮ็ดทาน
แปดงานใกล้ฮอดสิบแล้วพี่น้องเอ้ยสิบสอบแล้ว
สบายดี
สบายดีเด้อไอ้อุตสา
เออสบายดี
อืม
สบายดีอ้ายสบายดีโอ้ย
ไม่
โดนแล้วเนาะไปเจอกันหลายเดือนนี่นะ
เออเฮามาเบิ่งทานเนาะ
แม่น
เบิ่งทานกับเบิ่งเอ้ยอ้ายเพิ่นว่าซั่นซะ
แม่นแต่ว่าชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นแนวใดเดี๋ยวนี้เนาะ
การไม่ละ
อืมเพิ่นก็ดำรงชีวิตอยู่แบบ
แม่น
ให้ระบัวรังเมีย
คือเก่าเนาะหมู่เนาะ
แม่น
กับเผาถ่านเผาหยังเพิ่น
แต่ว่าดีที่ว่ามีเฮือนมีชานอยู่เนาะ
แม่น ดีที่ว่ามีเรือนมีชานอยู่บนต้นบนเสานั่นแหละเนาะบนอยู่บนเสา
ขนมเฮ็ดทานนี่แล้ว ซื้อน้ำแหน่หาแต่น้ำแหน่พื้นนี่ก็ได้ อันนี้ก็เอาไปลงเตาไม้อะนะโน่
แปดนาที
เอาเด้อบ่สิจันพี่น้องเนาะ
ขายสอบอะไรอยู่พี่นะแพงแล้วบ่ราคาขึ้นแล้ว
สองห้าพันต่อสอบหนึ่งก็ถือว่าได้หลายเติบได้นี่เนาะ
โอ้หลายนี่
ห้าสิบสิบห้าเช้าเช้าห้าสองแสนห้าได้ดิ
สองแสนห้าสิบสอง
สอง
ลงสะพานขาย
เจ้าสิเผาถ่านขายบ่
แม่น
เป็นอยู่บ่ล่ะ
เป็นเป็น เพราะว่าพอไปน้อยก็เคยเผาอยู่เด้บ่
เคยเผาขายหรือเคยเผาดัง
เผาขายก็เคยดังก็เคย
แม่นบ่แต่กี้มันสอดสิพันหนูบ่จักตอนจะขาย
แม่นสิบกว่าพัน
แก๊กที่ นี่เด้เบาแก๊ก
อ่าสบายดีเด้อ
ไปทางใดมานี่ฮะคือนานมาแท้
มาถ่ายงานอยู่บ้านมันคาเวียกเล็กๆน้อยๆหั้นนะ
มันบ่
แม่นช่วยแม่เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่
ใช้ได้ยินข่าวว่าจะไปกรุงเทพบ่
แม่นว่าจะไปทำงานก่อนไปเฮ็ดเวียกแม่น
ทำงาน ทำงานอีหยังนะ
ว่าสิลงไปเฮ็ดงานสวนนะ
อ่า
แต่ว่าต้องเฮ็ดบัตรก่อนถึงสิข้ามประเทศเพิ่นได้หั้นนะ
โดยโดยอ่ะโอเคโอเคมานมานเด้อ
โดยโดย
มาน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 
แพงบ่เดือนหนึงนะ
เก้าปลายสามสิบพันธรรมดา
ธรรมดาเนาะ ในเงินบัดมีอย่างในของตู้ยอกตู้เย็นพัดลมครบ
โดย
อ่า ทำนี่แหละเราสองผมเมียไป
มีครบ
มีน้ำประปาครับจะค่าน้ำค่านั้นแล้วเนาะ
มีแต่อีกเตาหนึ่งเนาะ
ยากดอกนะ
แม่น เปล่าอะไรก็ได้พี่น้องเนาะ โอ้ยอหย่างก็ได้เรือนนี่จะเป็นเรือนทั้งน้องราตรีเพิ่น เรือนหลังเก่า
เตานี่นี่พอได้จะสอบแล้วเนี่ย
อ๋อพี่น้องไอ้ทีมงานเนาะก็มาถ่ายหลายคนพี่น้อง เนาะ
ขายแล้วก็สามกะที่หาก็ได้อีกสิบสอบเนาะ
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เบาลีก็
โอ้มันจะเกินนะ
อัปเดตน้อยหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าถ่ายก็ อากาศก็ร้อนแน่พี่น้องเนาะให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่เฮาก็ รบกวนเพิ่นโพดเนาะพี่น้องเลยมาถ่ายเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องมาต่างมาลิดมาหัวมาลิดมาแอนน้ำกันเนาะพี่น้อง เอ้าโอเคพี่น้องจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะ กดติดตามเบิดสุขสุขคนทีมงานครับพร้อมโอเคพี่น้องสบายดี